ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาฝึกโยคะที่ช่วยบำบัดโรคเบาหวานนะคะ เบาหวานเนี่ยค่ะจะถ้าอย่างที่ทราบกันแล้วว่าจะเป็นความผิดปกติของร่างกายที่ไม่สามารถนำน้ำตาลไปเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะคะ ในการฝึกโยคะค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในท่าบิดบิดไม่ว่าจะเป็นบิดซ้ายบิดขวาจะมีส่วนช่วยค่ะ เป็นการช่วยทำให้เป็นการกระตุ้นนะคะ ตับอ่อนให้สามารถผลิตฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลิน และเปลี่ยนไปเป็นการดึงน้ำตาลนะคะ ไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น แต่จะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ถ้าผู้ฝึกไม่ฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกพร้อมกันเลยค่ะวันนี้เราจะมาฝึกโยคะบำบัดโรคเบาหวานกันนะคะ ไปเริ่มที่ท่าแรกกันก่อนเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ เหยียดขาซ้ายไปด้านหน้าค่ะ พับเข่าขวาขึ้น และเอาขาขวาค่ะ ข้ามขาซ้ายมาค่ะ เอามือด้านขวานะคะ วางไว้หลังบริเวณหลังนะคะ ให้เป็นแนวเดียวกับกระดูกสันหลังค่ะ แขนซ้ายค่ะ ยกขึ้นนะคะ หายใจเข้า ยืดตัวขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆบิดตัวไปขวาค่ะ ศอกซ้าย ค้ำเข่าขวาค่ะ แล้วหันหน้ากลับไปข้างหลังค่ะ บิดตัวไปเยอะๆนะคะ หายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้ายาวลึกผ่อนคลายค่ะ หายใจออกลึกยาวผ่อนคลายค่ะ ลดลงค่ะ พับขาซ้ายค่ะ มาไว้บริเวณสะโพกค่ะ ตั้งเข่าขวาไว้นะคะ มือขวาวางด้านหลังเหมือนเช่นเดิมนะคะ ตรงบริเวณแนวกระดูกสันหลัง สะโพกทั้งสองข้างนะคะ ให้แนบกับพื้นนะคะ ถ้าสะโพกขวาใครยกขึ้นมานะคะ ให้กดสะโพกลงค่ะ เหยียดแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้า ยืดตัวขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆลดศอกซ้าย ค้ำเข่าขวาค่ะ บิดตัวมองข้ามไหล่ขวาค่ะ ถ้าใครสามารถนะคะ สอดมือซ้ายได้นะคะ ให้สอดมือซ้ายเข้าไปค่ะ และยกแขนขวาค่ะ จับบริเวณข้อมือซ้ายค่ะ หรือบริเวณไหนก็ได้ของนิ้วมือเท่าที่เราสามารถทำได้ค่ะ แล้วค้างท่าหายใจเข้าออกไว้ค่ะ หายใจเข้ายาวลึก หายใจออกยาว ลึกและผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ มีสมาธิอยู่กับลมหายใจตัวเองค่ะ ลดลงค่ะ เปลี่ยนนะคะ เหยียดขาขวาไปข้างหน้า พับขาซ้ายค่ะ ยกขาซ้ายข้ามเข่าขวาค่ะ มือซ้ายวางด้านหลังบริเวณกระดูกสันหลัง เหยียดแขนขวาขึ้นค่ะ วางเวลาวางมือนะคะ ให้เอาฝ่ามือแนบพื้นได้เลยนะคะ หายใจเข้า ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือขวา ค้ำเข่าซ้าย บิดตัวมองข้ามไหล่ซ้าย และค้างท่าไว้ค่ะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ ใครสามารถสอดมือเข้าไปใต้ขาได้สอดมือเข้าไปค่ะ และเอาแขนมือซ้ายจับ มือขวาไว้ค่ะ หายใจเข้าออกค่ะ ลดลงค่ะ พับขาขวา บริเวณด้านข้างสะโพกนะคะ เราจะไม่นั่งทับส้นเท้านะคะ ให้ดึงส้นเท้าออกมาเล็กน้อย ขาซ้ายตั้งไว้ค่ะ มือซ้ายวางด้านหลังแนวกระดูกสันหลังค่ะ เหยียดแขนขวาขึ้น หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆลดศอกขวา ค้ำเข่าซ้าย บิดตัวมองข้ามไหล่ซ้าย ถ้าไหวนะคะ สอดมือขวาค่ะ ใต้ขาซ้าย และเอามือซ้ายจับข้อมือขวาไว้ค่ะ บิดตัวไปข้างหลังเยอะๆนะคะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ ค่ะ หันกลับค่ะ ลดลงนะคะ เหยียดเท้าออกสองข้างค่ะ ปัจจิโมตานาสนะค่ะ วางมือข้างลำตัว หายใจเข้า ยกมือพนมสูง ยกมือพนมสูงนะคะ แต่ให้เอาหัวไหล่ผ่อนคลายบริเวณหัวไหล่และลำคอนะคะ จะได้ไม่ปวดหัวไหล่ หายใจออกค่อยๆยืดตัวค่ะ ก้มช้าๆค่ะ หายใจเข้าขึ้น ยืดแขนตึง หายใจออก แหงนหน้าหลังตรง ค่อยๆลดมือลงค่ะ และเอามือสองข้างนะคะ วางไว้ด้านหลังค่ะ มือขวาให้ตรงกับสะโพกซ้าย และแขนด้านซ้ายให้ตรงกับสะโพกขวาค่ะ หายใจเข้าแหงนหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลงวางพื้นค่ะ ที่สำคัญนะคะท่านี้นะคะ พยายามให้สะโพกด้านซ้าย แนบพื้นให้ได้มากที่สุดค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกลดลงค่ะ เปลี่ยนค่ะ มือซ้ายวางข้างหลังและมือขวาวางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าแหงนหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลงวางพื้นช้าๆค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลดลงค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะ ท่าศพสวาสนาค่ะ ท่าศพสวาสนะนะคะ ให้นอนราบนอนหงายนะคะ แยกปลายเท้าออกความกว้างเท่ากับแมทค่ะ แบะปลายเท้าทั้งสองข้างออก มือวางข้างลำตัวห่างจากลำตัวเล็กน้อยนะคะ และให้สามารถงอนิ้วมือได้ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ประโยชน์ของการฝึกท่าศพนะคะ เป็นท่าที่สำคัญมากในการฝึกโยคะ ไม่ว่าเราจะฝึกท่าใดๆมาในอาสนะไหนหรือโยคะแบบไหนมานะคะ สุดท้ายแล้วเราจะต้องจบด้วยท่าศพสวาสนะค่ะ เพื่อให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ และท่านี้ยังช่วยในเรื่องของการปรับความดันให้อยู่ในระดับปกติด้วยนะคะ เพราะจากการฝึกติดต่อกันเป็นชั่วโมงเนี่ยทำให้ความดันค่อนข้างจะเพิ่มสูงขึ้น และร่างกายก็จะค่อนข้างเหนื่อยมากนะคะ ท่านี้จะช่วยได้เยอะค่ะ